นี้ รู้แล้วแก้ตรงไหนครับ อ่ะ แก้ตรงไหนครับใครรู้แล้วว่าต้องแก้ วันนี้ฟังไปแล้วนะอัพเพิ่มนิดหนึ่ง เอาไหมไม้แก้อะไรครับ แก้ที่เรา attitude เราหนึ่งแก้ attitude แล้ว แก้ตรงไหนครับ attitude เรา แก้ตรงไหนครับ ติดตรงไหนครับ attitude ติดตรงไหน อ่าหนึ่งเชื่อว่าเราทำได้ ต้องต้องมีสี่สายไหม ต้องมีไหมครับ มีสี่สายแสดงว่าถ้าเราจะเป็นสิบสองเป็นที่เป็นต้องมีสี่ แก้ทัศนคติเรื่องการทำงานใช่ไหมครับตรงไปที่ ทำให้มี สี่สายเราจะเป็นสิบสอง แล้วก็เป็นยี่สิบเอ็ดได้ แต่ถ้าเราไม่มีสี่สาย มันจะเหมือนฟ้าสาบสวรรค์แช่ง ถ้าคุณไม่มีสายงานครบสี่เนี่ย คุณจะเป็นสูงสุดได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สูงสุดได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ถ้ามีหนึ่งสายคุณจะเป็นสิบห้าได้ ถ้ามีสองคุณอาจจะเป็นสิบห้าหรือเป็นสิบแปด แต่ถ้ามีสี่คุณมีโอกาสเป็นยี่สิบเอ็ดเป็นมรกตเป็นความมั่นคงได้แน่นอน เพราะฉะนั้นต้องดูครับว่าเราติดอะไร เรามัวแต่ขุดดินแล้วเก็บดินหรือเปล่าครับไม่เก็บทอง ใช่ไหม รู้หรือยังครับว่าทำไงจะเป็นสิบสองมันเป็นยี่สิบเอ็ดรู้หรือยังครับ อ่ะ อ่ะมีใครจะถามต่อไหม กลับบ้านได้แล้ว
เออวันนี้น้องเมฆไม่ถามน้องเมฆนั่งเงียบเลยวันนี้น้องเมฆถาม
อ่ะเมธถามไหม
แต่มันมันมี
อ่ะวันนั้นผมชอบคำถามเมธมากเมธถามมาตัวหนึ่งว่าไง
วันนั้นหนูถามอ่ะหนูชอบ
อัพไลน์ไม่อยู่ใช่อ่ะอ่ะใช่คำถาม
อันนั้นตอบไปแล้วครับ
อ่ะถามอีกเลยครับเพราะประเด็นคนไม่มา
นี่คำถามใหม่สองสองคำตอบ
อ้าวเดี๋ยว
อันนี้มันมันมีจนจนเงินใช่ไหมเราไม่จนเงินมีจนความคิดแต่ผมก็คิดทั้งวันนะ คิดเองตอบเองแต่ว่าเขาบอกให้หาแรงบันดาลใจจนแรงบันดาลใจ
อ๋อจนแรงบันดาลใจ
จนแรงบันดาลใจอ่าอะไร
เพราะว่าติดครบแล้วเลยไม่มีแรงบันดาลใจ เอาไงดีอ่ะ
พวกพวกเราจนแรงบันดาลใจบ้างไหมครับ
เออใครมีจนใครจนแรงบันดาลใจมั้ง
เอาจริงๆนะจริงๆ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เราคุยกันนะ
เออ
นะครับ พวกเรากำลังคิดว่าเรามีแรงบันดาลใจไหมมันใช่ไหมที่มีอยู่ทุกวันนี้ ใช่ไหม บางคนก็เราก็มีนะแรงบันดาลใจ แต่ทำไมมันมันไม่เห็นทำให้เรามีพลังเลยอ่ะเขาบอกแรงบันดาลใจนะทุกครั้งที่คิดถึงมันจะจุกอก แน่นหน้าอก เที่ยวก็ไม่สนุก นะ เที่ยวก็ไม่สนุกกินก็ไม่สนุก กินก็ไม่อิ่มและไม่สนุก ไปเที่ยวทะเลก็ใจ ตาดูนะแต่ใจ ไม่สนุก คุณต้องเข้าใจคำว่าแรงบันดาลใจไอ้แรงบันดาลใจนี่เป็นเรื่องของการมีบ้านมีรถไอ้เนี่ยไม่ทำให้เราตื่นเต้นหรอก แต่แรงบันดาลใจที่มันเป็น passion ทำให้เราตื่นเต้นวันต่อวันและทำให้เราทำงานได้ต่อเนื่องตรงนี้ต่างหากใครไม่มี นะหาให้เจอก่อนนะว่าอะไรที่เราไม่ออกไปทำให้อึดอัดวันนี้ ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าเรากำลังสอบเอนทราน รุ่นผมเนี่ยนะ สอบเอนทราน ทั้งประเทศรอบเดียวเท่านั้น ใช่ไหมครับใครทำรอบเดียวครับ
นั่น
ทำรอบเดียวนะครับมมส นะ กับมหกรุ่นแรกที่ต้องสอบ มีสิทธิ์สอบได้ครั้งเดียวครับ ถ้าหลุดแล้วปีนี้คุณ จบเลยไม่มีสิทธิ์นะ
ปีหน้า
ต้องลุ้นปีหน้าเลย เครียดไหมครับ
เครียดมาก
อีกสามวันจะสอบ
อ่านหนังสืออย่างเดียวครับ
อีกสามวันจะสอบเนี่ย ถ้าคุณต้องสอบเพื่อที่จะเข้ามหาลัย คุณคิดยังไงครับอีกสาม ถ้าเพื่อนชวนไปเที่ยวเทคจะไปไหมครับ
ไม่ไปไปหรอก
ไม่ไปกินข้าว เครียดไหม
รีบกินเลย กินไปด้วยอ่านไปด้วย
กินไปด้วยกังวลไปด้วยใช่ไหม
กินไปด้วย กินด้วยอ่านไปด้วย
ไปเที่ยวสนุกไหม
ไม่
ไม่สนุก ไอ้เนี่ยเขาเรียก passion คุณทำแอมเวย์คุณนอนไม่หลับบ้างไหมเวลาที่ไม่ได้ทำงาน หลับสบาย แสดงว่าคุณยังไม่มี passion คนไม่มีเป้าหมายจะไม่มี passion และเป้าหมายไม่ชัดก็จะไม่มี passion พวกเราเชื่อไหมครับคนไม่คิดสอบ ต่อให้เหลือสามวันเขาตื่นเต้นไหม วันนี้ไปไหนครับ
เที่ยว
เออไปหาดแม่พิมพ์ทะเลก็สวย อยากกินส้มตำอีกแล้ว แต่คนที่มีเป้าหมายชัด ต้องได้ เขาจะไม่อยากไปเที่ยว ถ้ามันไม่ถึงโปรเจกต์เนี่ย สอบเสร็จเมื่อไหร่ถึงจะ
ไปไป
ผมดูนะครับ พี่ชายไม้มอส กำลังสอบประกอบโลกใช่ไหมใบประกอบ ช่วงนี้เขาเครียดมากไม่อยากทำอะไรเลยใช่ไหม เพราะเพื่อนเขาเริ่มสอบได้ไปบ้างแล้ว แต่เขายังไม่ได้ เวลาคุยพี่ก็บอกว่าไง ยังไม่กูกูกำลังจะ เอาไว้ก่อนอะไรก็เอาไว้ก่อนไว้ก่อนกูกำลังทำอะไร เตรียมสอบก่อนอย่ามายุ่งกูได้ไหมใช่ไหม เพราะเราว่านี่แหละครับ passion แต่คนไม่มีเป้าหมายชัดเจนไม่มี passion ยังไงก็หาไม่เจอเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราไม่มี passion เพราะเป้าหมายเรายังไม่ ชัดเจนไม่มีกำหนดเวลาที่ชัดเจนครับไม่มีครับ แต่แอมเวย์เขาตั้งไว้ให้แล้วสิบสองเดือนเนี่ยคุณต้องมีถ้าคุณอยากเป็นตำแหน่งนี้ แต่ถ้าคุณไม่ชัดเจน passion คุณจะไม่เกิด ถ้ามันมี passion มันจะเหมือนพี่อาร์มโรจน์บอก บ้านเสร็จไม่ถึงครึ่งนอนหลับไหมครับอา นอนไม่หลับครับ มันยังไงวะเรายังไงวะเรายังไงวะใช่ไหม ยิ่งเหลือสามเดือนแล้วถ้าไม่เสร็จโดนปรับด้วยเป็นไงครับ ยิ่งหนักเลยนะครับ นี่แหละครับที่เราไม่มี passion เพราะเป้าหมายเราไม่ชัด กำหนดเวลาไม่ถึงจริงครับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรใช่ไหม มันก็เลยไม่มี passion โอเคไหมครับ นะไปหาให้เจอครับว่าเราไม่มี passion เพราะไม่มีนะเป้าหมายหรือเปล่ายังทำไปเรื่อยๆหรือเปล่าเสร็จก็ได้ไม่เสร็จก็ได้ไม่เห็นมีใครมาต้องทำอะไรเราเลย คุณเทพลองดูเจ้านายสั่งของมาเอ้ยพี่เทพ ช่วยหน่อย อาทิตย์นี้ต้องเสร็จนะไม่งั้นโดนปรับยี่สิบล้านนอนไหมคืนนี้ ไม่นอน ใช่ไหมครับ นี่แหละครับเป้าหมายที่มีกำหนดเวลาเท่านั้นครับถึงจะสำเร็จครับ มันถึงจะมี passion เนาะ อ่าโอเคไหม ได้ได้นะคืนนี้ไปหาให้เจอครับ เป้าหมายมาอย่างไม่มาไม่มี passion หรอกหาไม่เจอหรอก passion ไอ้บ้านรถยังไม่มีกำหนดหรอกเพราะเราไม่กำหนดวัน เราลองเซ็นสัญญาดูนะครับ นะไม่มีเงินเนี่ยนะครับเขาเขากินสัญญาใช่ไหมกินมัดจำ ยังไงคุณก็ทำคือคุณต้องมีอะไรก็ได้ที่มันเป็นกำหนดให้เรามีความตั้งใจได้อย่างเงี้ยนะครับ
ของคนนั้น
โอเคไหมอ่ะอีกคำถามมีไหม
ต้องต้องรอเริ่มใหม่
ใครอยากถามแทน downline ก็ได้เพราะนั้นเมฆก็ถามว่า downline upline อยู่ไกล
เช่น
upline อยู่ไกลเนี่ยเราจะสำเร็จได้ไหม เพราะเราว่าถ้าเราอยู่จังหวัดพะเยา
มกรา
เรียนจบปริญญาตรีได้ไหมครับ ถ้าแม่เราอยู่กรุงเทพเราเป็นเด็กพะเยาเรียนจบปริญญาตรีได้ไหมครับ ทำไมจบครับ
เราไม่ได้ลง
ความรู้ไม่ได้อยู่ที่แม่แต่อยู่ที่มหาลัย
ไม่เจอนะ
ใช่ไหมครับ วันนี้ความรู้เอ็ม บี เอ อยู่ที่ไหนครับ อยู่ใน YouTube ใช่ไหม เออ เราไม่จำเป็นอยู่ใน center วันนี้ถ้าเราเป็นนักเรียนที่รักดีจบได้ไหมครับปริญญาตรี ได้มหาลัยมีพร้อมครับ ไม่ต้องอยู่กับพ่อกับแม่ด้วยใช่ไหม
ที่เรา
นะครับแต่เราต้องเป็นนักเรียนห้องคิง ค้นหาพยายามนะครับเราถึงจะเป็นคนสำเร็จครับ โอเคไหม อ่านะครับ มีไหมคำถาม ไม่มีเนาะ อ่ะโอเคทางก็ นึกขึ้นได้และอยากเล่าและนิทาน นะ อันนี้ให้คุณใหม่ นะ เขาบอกว่ามีเมืองเมืองหนึ่ง มีพระราชา พระราชาเป็นนักพัฒนามาก เขาก็มีทหารคู่ใจ และเป็นนักสร้างบ้านที่มืออาชีพ ทุกๆครั้งพระราชาก็อยากให้ ทหารคู่ใจคนนี้สร้างบ้าน เป็นความประทับใจมาตลอด เมืองทั้งเมืองฝีมือช่างคนนี้แทบจะทั้งนั้นเลย จนระยะเวลาผ่านไปช่างคนนี้อายุหกสิบ ก็บอกพระราชาว่าผมอยากจะพักผ่อนแล้ว ผมอยากจะหยุดแล้วอยากจะกลับไปอยู่บ้านใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสุขสบาย พระราชาก็เห็นความเหนื่อยยาก ของช่างผู้ เขาบอกเอาอย่างนี้อย่าเพิ่งดิ ผมยังมีภารกิจอีกอันนึงยังไม่เสร็จ อยากให้ช่วยผมไม่เอาครับผมไม่เอา ผมขอนะฮะผมอยากหยุดแล้วผมอยากจะกลับบ้านเต็มทีแล้ว อ่ะโอเคกลับก็กลับ แต่ผมขอนิดเดียวนะเดี๋ยวสร้างบ้านหลังนี้ให้ผมเสร็จ เพราะผมไม่รู้จะหาช่างคนไหนที่มีฝีมือเก่งเท่านี้ได้แล้ว เพราะผมเชื่อและไว้ใจคุณมาก เอานะขอนะ ช่างคนนี้ก็ อดแค่ไม่ได้ โอเคครับทำทำ อารมณ์ของการทำบ้านไม่ได้มาจากใจแล้วใช่ไหม เขาก็ปลูกบ้าน ไม่ได้สนใจ ไม่ได้ตั้งใจ กะว่าให้มันเสร็จๆแล้วจะได้กลับบ้านนอกสักทีหนึ่ง บ้านออกมาไม่สวย ไม่เป็นที่พอใจเลยของช่างเอง ก็คิดว่าเอาละ พระราชาเลิกใช้ก็ตรงนี้หนึ่ง พอถึงวันที่จะ กลับบ้าน พระราชาก็บอกช่างคนนี้ว่า ผมเป็นคนที่ศรัทธาท่านมาก เรา ชื่นชมในความสัตย์รักในความตั้งใจของท่านมาตลอดระยะเวลาจนหกสิบปี สิ่งสิ่งเดียวที่เราตั้งใจไว้สุดชีวิตก็คืออยากให้ท่านมีบ้านเอาไว้ใช้บั้นปลายชีวิตสักหนึ่งหลัง บ้านที่ท่านสร้างหลังสุดท้ายนี่ ที่เราจ่ายไม่อั้นให้ไม่อั้นแล้วก็ท่านสร้างเพื่อจะให้เป็นรางวัลแก่ท่านครับ รู้ไหมครับช่างนี้ เกิดอะไรขึ้นครับ รู้รู้สึกไงบ้างครับ
โอ้ยรู้อย่างนี้น่าจะสร้าง
ทำไมพระราชาไม่บอกผมตั้งแต่แรก
ให้ผมใช่ไหม
จริงไหม
จริง
ว่าจะสร้างบ้านให้ผม พระราชาไม่ดูบ้านเลย ยกบ้าน ความรู้สึกเสียดายของช่างคือ เขาไม่รู้ว่าเป็นบ้านเขา ช่างไม่ผิด แต่ถ้ารู้บ้านเขาเขาตั้งใจไหมครับ
ตั้งใจ
ตั้งใจ วันนี้เขาไม่ผิด แต่เรากำลังทำกันอยู่ เรากำลังรู้ว่าเรากำลังสร้างบ้าน ของเรา ใช่ไหม ต้องตั้งใจไหมครับ ถ้าเราเป็นช่างคนนั้นรู้บ้านเราเป็นไงครับ โอ้โหทุกตารางนิ้ว จริงไหม พิถีพิถันละเอียดไหมครับ เพราะมันเป็นบ้าน แต่ถ้าเราเป็นช่างที่รู้ว่าบ้านเราแล้วยังไม่ตั้งใจสร้าง คุณรู้สึกไงบ้างครับ มันก็ควรอยู่บ้านแบบนี้ตลอดไปนั่นแหละใช่ไหม ไม่รู้ไม่ผิด แต่ถ้ารู้แล้วปล่อยให้ผิดสมควรตาย รู้ไหมครับบ้านใคร ใครควรสร้าง ตื่นเช้าขึ้นมาไปทำงานรีบตื่นไปอาบน้ำอาบท่าทำงานประจำแต่พอแอมเมตื่นขึ้นมานะครับ กดแล้วนอนต่อ ตกลงสร้างบ้านใครครับ นี่แหละครับเราต้องสร้างบ้านเรานะครับอย่าลืมนะครับตั้งใจ ระยะห่างระหว่างเรากับเพชรสองปีความตั้งใจ ตั้งใจทุกวันทุกตารางนิ้ว มันคือบ้านเรา มันคืออนาคตเรา มันคือวงตระกูลเรา ทุกคนทำได้ครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้าอาทิตย์หน้าครับ